นี่คือความเคลื่อนไหวที่เคยเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องเกี่ยวกับการซื้อขายตำแหน่งในวงการสีกากีค่ะ ปีนี้ก็เป็นข่าวแบบนี้อีกครั้งนึงแล้ว แต่ที่สำคัญไปกว่านั้นคือคนที่ออกมาเปิดเผยข้อมูลคือคุณวิทยาเนี่ยแหละค่ะ อดีตแกนนำกปปสนะคะ เปิดเผยข้อมูลมาไม่กี่วันก็เด้งผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดเลย หลายคนนะคะก็เลยมีความหวังว่าปัญหานี้อาจจะได้รับการสะสาง อาจจะได้รับการล้างบางผลประโยชน์กันสักที
ล่าความจริงนะคะพาคุณผู้ชมไปฟังการสัมภาษณ์พิเศษจากคุณวิทยาเปิดข้อมูลกันให้ชัดๆเกี่ยวกับเรื่องนี้
ค่ะ
ติดตามรายละเอียดจากคุณอนุรักษ์ เพ็ญสวัสดิ์ค่ะ
การออกมาเปิดโปงข้อมูลการวิ่งเต้นซื้อขายตำแหน่งของตำรวจในฤดูแต่งตั้งโยกย้ายปีนี้ของอดีตแกนนำกปปสและอดีตสมาชิกสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศอย่างวิทยาแก้วภราดัยทำให้สังคมหันมาให้ความสนใจปัญหานี้กันอีกครั้ง แม้ฝ่ายตำรวจจะออกมาปฏิเสธเสียงแข็งเช่นเคยแต่งานนี้วิทยาบอกว่ามีพยานพร้อมออกมายืนยันและปัญหานี้เป็นเรื่องที่รู้ๆกันในวงการตำรวจไม่ต่างอะไรกับนักการเมืองซื้อเสียง ทั้งๆที่การวิ่งเต้นซื้อขายตำแหน่งคือจุดเริ่มต้นของวงจรส่วยในแวดวงสีกากีที่ส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อประชาชน
ตำแหน่งแต่ละตำแหน่งราคาไม่เท่ากันหมด ตำแหน่งสารวัตรตำแหน่งผู้กำกับตำแหน่งผู้การตำแหน่งผู้บัญชาการไม่เท่ากัน และแต่ละพื้นที่ก็ราคาไม่เท่ากัน ก็หมายความที่ไหนดินดีปลูกอะไรก็ขึ้น ทำหมากินคล่องราคาก็แพงไป ถ้าตรงไหนดินไม่ดีปลูกอะไรก็ไม่ค่อยได้ เอาแต่ยศเอาแต่ตำแหน่งไปราคาก็จะต่ำลงไป เพราะฉะนั้นการวิ่งเต้นก็จะมีตลอดครับแล้วก็ช่วงหลังที่มารุนแรงในช่วง สองสาม ปีนี้ผมคิดว่าหนักที่สุด ราคาต่างๆขยับขึ้นไปหมด วิ่งลงทำเลทองก็แพง ไอ้ต่างจังหวัดก็ราคายัง พูดกันห้าล้านเจ็ดล้านแต่มาดูนครบาลที่พื้นเท่าไหร่ เพราะ คนที่ย้ายไปกินตำแหน่งในพื้นที่แต่ละพื้นที่มันต้องหารายได้คุ้มค่ากับที่ตัวเองจ่ายไป
เป็นที่รู้กันดีว่าการวิ่งเต้นซื้อขายตำแหน่งมีมาทุกยุคทุกสมัยแต่สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปในยุคนี้ก็คือเรื่องตั๋วฝากไม่ว่าจะเป็นตั๋วการเมืองตั๋วผู้ใหญ่ตั๋วบิ๊กราชการปัจจุบันแทบไม่มีให้เห็นแล้วเพราะต้องใช้เงินสดๆเป็นใบเบิกทางอย่างเดียวเท่านั้นเพื่อไม่ให้หลงเหลือหลักฐานให้ติดตามเอาผิดได้
มันมีวิธีการจ่ายในรูปแบบอื่น
สดๆกันเลยนะครับ
ไม่มีแบบจ่ายเป็นที่ดินหรือว่าจ่ายเป็น
เออ ไอ้ยิ่ง คือไอ้ทุจริตเขาไม่ทิ้งรอย ถ้าทิ้งรอยไม่เป็นไรตาย ไอ้ที่จ่ายเป็นเช็คเป็นดาบ ชาติหน้าครับไม่มีแล้วมืออาชีพเดี๋ยวนี้ก็ไม่ทำกันสดทั้งนั้น ส่วนมันจะไปเก็บที่ไหนผมก็คงว่ามันคงอมไม่ได้ปากจนตายไปนะ ถ้าประเทศนี้เรื่องเปลี่ยนธนบัตรเมื่อไหร่ไอ้เงินสีดำจะออกมาเยอะ แต่เงินที่เก็บไว้ในตู้ในเซฟที่วิจารณ์นักการเมืองเมื่อก่อนบ้านนั้นสามร้อยล้านสี่ร้อยล้านผมว่าคราวนี้ถ้าค้นบ้านตำรวจทุกบ้านน่ะอาจจะเจอมากกว่านั้นเมื่อรอบปีที่แล้วนี่มีการวิ่งกัน เพื่อขยับขึ้น พอวิ่งย้ายขยับขึ้นนี่ก็ที่ดังกันลั่นปีที่แล้วก็คือมีการจ้าง ให้ตำรวจที่ใกล้เกษียณออกจากตำแหน่งเช่น เป็นรองผู้การ จ้างรองผู้การที่เหลือสักครึ่งปีออกจ่ายไปสองล้านสามล้านก็ตำแหน่งรองผู้การว่าง ตำแหน่งรองผู้การว่างก็ มันก็ขยับไล่กันไปเรื่อยๆ ที่เขาเรียกกันยุคนั้นว่าขุดหลุม นะแล้วก็ตัวเองจะลงหลุม
ทางออกเฉพาะหน้าเพื่อแก้ปัญหานี้นอกเหนือจากการปฏิรูปตำรวจซึ่งเป็นเรื่องระยะยาววิทยาเสนอว่าควรเปิดให้มีการล่อซื้อเหมือนจับยาบ้า เพราะที่ผ่านมาทั้งคนจ่ายคนรับล้วนมีความผิดทำให้ไม่มีใครกล้าเปิดโปง ขณะเดียวกันก็ต้องบังคับให้ตำรวจทุกคนต้องเปิดเผยบัญชีทรัพย์สินของตัวเอง
บอกระบบนี้มันจนอยู่ตรงนี้ไง เหมือนการซื้อเสียงไง ผมนักการเมือง ที่เราปราบเรื่องการทุจริตซื้อเสียงไม่ได้เพราะทั้งคนซื้อคนขายผิดกฎหมายทั้งคู่ ทำไมเราไม่ จับคนซื้อสิทธิ์ขายเสียง หรือการวิ่งเต้นตำแหน่งเหมือนกับล่อซื้อยาบ้าบ้างล่ะเอาอย่างนี้ไหมใครเป็นข้าราชการไทยทั้งหมดเปิดเผยบัญชีทรัพย์สิน เขาบอกเยอะตั้งสามล้านคน เดี๋ยวนี้มันไม่ต้องติดกระดาษหนังสือพิมพ์ไม่ต้องลงโฆษณาหนังสือพิมพ์ใส่ในข้อมูลคอมพิวเตอร์นี่อย่าว่าแต่สามล้านสิบล้านยังยัดเข้าไปได้เลยใครมีทรัพย์สินอะไรใครอยากรู้ใครมีอะไรตรวจสอบกันและ การตรวจสอบนี้ประชาชนเข้าถึงหมด ลองดูใช่ไม่เสียหายเปิดเผยบัญชีทรัพย์สินไม่เสียหาย และถ้าเปิดเผยภาคราชการได้ต่อไปภาคธุรกิจก็ต้องข้ามข้ามเข้าไปด้วยเพื่อความเป็นธรรมาภิบาลแม้นเราหยุดการโกงไม่ได้
หลายคนบอกว่าภารกิจปฏิรูปตำรวจนั้นเริ่มต้นวันนี้ยังถือว่าช้าเกินไป จากกิตศิวารินถ่ายภาพอนุรักษ์ เพ็ญสวัสดิ์ทีมล่าความจริงนาวยี่สิบหกรายงาน
ก็น่าสนใจนะคะกับข้อเสนอของคุณวิทยาเขาบอกว่าล่อซื้อการซื้อขายตำแหน่งเนี่ยทำเหมือนล่อซื้อยาบ้าได้ไหมน่าจะจับคนผิดได้
ฟัง ค่ะ
ส่วนประเด็นของการเปิดบัญชีทรัพย์สินของตำรวจนะคะคุณวิทยาบอกว่าด้วยเทคโนโลยีสมัยนี้ทำได้สบายมากค่ะและประชาชนก็เข้าถึงผ่านอินเทอร์เน็ตได้เลย
ค่ะ คือมีมือถือเครื่องเดียวเนี่ยดูข้อมูลได้ครบทุกด้านนะคะรายงานพิเศษเรื่องการซื้อขายตำแหน่งตำรวจยังไม่จบเท่านี้คุณผู้ชมพรุ่งนี้เรามาตามกันต่อค่ะเป็นมุมมองของคนในวงการตำรวจเองทั้งอดีตผบตรและอดีตรองผบตรชื่อดังปัญหาการใช้เงินในการแต่งตั้งโยกย้ายถึงขั้นวิกฤตขนาดไหนแล้วทางแก้ไขพอจะมีบ้างหรือไม่ติดตามได้ในล่าความจริงและคุณผู้ชมช่วยกันส่งความเห็นเข้ามาในเรื่องนี้นะคะ
ค่ะ